หากย้อนอดีตกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ภาพของพลังงานนิวเคลียร์ที่มนุษย์เคยรู้จักถูกพลิกบริบทใหม่สู่การดึงเอาศักยภาพของพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในทางสันติและสร้างสรรค์ บทบาทใหม่ของนิวเคลียร์ต่อมวลมนุษยชาติเริ่มต้นขึ้นเมื่อดไวท์เดวิดไอเซนฮาวประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้เสนอแผนการปรมาณูเพื่อสันติหรือที่รู้จักกันในนาม Atom for Peace ต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมกับการก่อตั้งทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาและนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางพลเรือนเพื่อสันติสุขของมวลมนุษยชาติ เป็นเวลากว่ากึ่งศตวรรษแล้วที่พลังงานนิวเคลียร์ได้สอดประสานแทรกซึมอยู่ในทุกมิติชีวิตประจำวันของมนุษย์และได้พัฒนากลายเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญผลักดันให้เกิดวิวัฒนาการความก้าวหน้าแก่โลกหลากหลายด้าน สำหรับประเทศไทยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้เข้ามามีบทบาทภายหลังการลงนามว่าด้วยความร่วมมือเกี่ยวกับพลังงานปรมาณูในทางสันติเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกากับรัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามและได้เดินหน้าแผนผลักดันการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างเต็มรูปแบบนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงวันนี้เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่เทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้สร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดการพัฒนาก้าวหน้าแก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์พร้อมตอบสนองความต้องการในการดำรงชีวิตที่เพิ่มขึ้นของทุกคนได้อย่างเต็มศักยภาพ ประโยชน์สำคัญด้านหนึ่งที่มีมานานนับตั้งแต่มีการค้นพบรังสีคือประโยชน์ในทางการแพทย์ ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์จากรังสีและสารกัมมันตรังสีได้มากมายอาทิการใช้รังสีวินิจฉัยเพื่อตรวจวิเคราะห์ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเนื้อเยื่อหรืออวัยวะในร่างกายเช่นการเอ็กซเรย์ที่เรารู้จักกันดี การใช้รังสีรักษาในการบำบัดโรคอย่างมะเร็งซึ่งสามารถใช้วิธีฉายรังสีโดยตรงหรือการสอดใส่สารกัมมันตรังสีเพื่อเข้าไปหยุดยั้งการเติบโตหรือทำลายมะเร็งได้ หรือการใช้รังสีเพื่อการปลอดเชื้อในอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้การฉายรังสีเพื่อทำลายจุลินทรีย์และเชื้อโรคก่อนนำไปใช้งาน นับเป็นเทคโนโลยีทางเลือกใหม่ที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากในอุตสาหกรรมการเกษตรของประเทศ เราใช้การฉายรังสีในอาหารและผลิตผลทางการเกษตรเพื่อลดจำนวนจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรค เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา ชะลอการสุกของผลไม้ หรือทำลายการยับยั้งการแพร่พันธุ์ของแมลง มากไปกว่านั้นคือนวัตกรรมการใช้รังสีเพื่อปรับปรุงพันธุ์พืชทำให้เกิดลักษณะสายพันธุ์พืชใหม่ๆที่พัฒนาสู่ท้องตลาดได้มากขึ้นอาทิ ความสำเร็จของการปรับปรุงพันธุ์ข้าวส่งออก หรือการพัฒนาบัวจันโกเมนที่ให้สีที่ดอกได้ถึงสามสี ทั้งนี้ยังมีความสำเร็จอีกมากมายจากการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์มาประยุกต์ใช้เพื่อการเกษตร เทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรม ปัจจุบันอุตสาหกรรมจำนวนมากเลือกใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์เป็นตัวช่วยสำคัญในการปรับปรุงหรือการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือเป็นเครื่องมือตรวจสอบความสมบูรณ์ ความพร้อมใช้งานของชิ้นส่วน เนื่องจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์มีประสิทธิภาพแม่นยำ สะดวก ทั้งยังมีต้นทุนน้อยกว่าวิธีอื่นๆ ซึ่งเป็นอีกศักยภาพของเทคโนโลยีนิวเคลียร์จากการใช้ประโยชน์จากรังสีในด้านอุตสาหกรรมของประเทศ นอกจากที่ได้กล่าวมาข้างต้น ยังมีการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ประโยชน์ในแวดวงต่างๆอีกมากมาย ยิ่งนับวันก็ยิ่งดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์จะค้นพบประโยชน์ใหม่ๆของพลังงานแห่งอะตอมนี้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือผลพวงของการพัฒนาผลงานวิจัย และการต่อยอดเทคโนโลยีที่ไม่หยุดนิ่งของบุคลากรและหน่วยงานต่างๆที่มุ่งพัฒนาการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ด้วยเหตุนี้จึงได้จัดให้มีการประชุมวิชาการ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานวิจัย อันเป็นการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของประเทศ อีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในงานศึกษาวิจัย ของนักวิทยาศาสตร์ และนักเทคโนโลยีนิวเคลียร์ทุกสาขา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและการประยุกต์ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ตอบสนองต่อการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ทุกคนในสังคม และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคต ถึงวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์คือพลังที่อยู่คู่กับชีวิตของเราทุกคน และยังคงชัดเจนในบทบาทของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่จะนำความสุข สันติ และสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ทุกคนในสังคม ประเทศชาติ และโลกของเราสืบต่อไปในอนาคต